คุณผู้ชมคะแท่งคอนกรีตน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมแท่งนี้ร่วงตกลงในทะเลโดนใส่ปะการังใต้ท้องทะเลที่เขินติงแหล่งดำน้ำชมปะการังที่มีชื่อของไต้หวัน สร้างความไม่พอใจให้แก่บรรดานักประดาน้ำที่ดำน้ำลงไปดูความงามใต้ท้องทะเล พวกเขาจึงถ่ายคลิปวิดีโอมาแชร์ผ่านสื่อโซเชียลครูฝึกดำน้ำกล่าวว่าเดิมท้องทะเลบริเวณนี้มีแนวปะการังผืนใหญ่ดึงดูดนักประดาน้ำและนักท่องเที่ยวให้มาดำน้ำชมปะการังกัน แต่ทำไมจู่ๆมีแท่งปูนขนาดใหญ่ตกลงมาใส่ปะการัง ด้านสำนักงานบริหารอุทยานแห่งชาติเขินติงเปิดเผยว่าหลังส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบพบว่าแท่งคอนกรีตดังกล่าวเดิมใช้สำหรับผูกเชือกและลูกลอยเพื่อเป็นเครื่องหมายแบ่งเขตดำน้ำกับช่องทางเดินเรือสำราญแต่ก่อนหน้านี้ถูกพายุไต้ฝุ่นพัดตกลงไปในทะเลพร้อมรับปากว่าจะรีบส่งเจ้าหน้าที่ลงไปย้ายแท่งคอนกรีตดังกล่าวออกไปโดยเร็วที่สุด อัญชันทรงพุทธรายงาน